<coughs> กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะมาเล่นพระเอกของเรื่องนี้ พระเอกของเกมนี้ดีกว่า อืม นี่นะครับยูโกนะครับ ตัวแรกเลยหมาป่าของเรานั่นเอง โอ้โห เจอตัวเดียวกันด้วยอ้าวเฮ้อไม่ค่อยชอบเลยนะครับ เจอตัวเดียวกัน มันดูไม่ขลังอ่ะ ดูจืดๆชื่นๆครับนี่ดูชุดผม อือจับทุ่มไปก่อน เตะซ้ำอืมนี่ไง สกัดกั้น สกัดขา ต่อยชุดชุดชัด ชุดชุดชัด ชัด นี่เตะเตะสายฟ้าไปกิน ต่อยต่อยต่อยปากอีกทีนึง อื้อโอ้ยวืดแปลงร่างก็ตายได้ แค่นั้นแหละ <laughs> challenge เหมือนเดิมนะครับ ห้ามแพ้นะครับ ไปถึงเฉินรองไหมไปดูกัน อื้อกัดนมไปก่อนครับ หันก็มาเตะซ้ำชุบชุบชับชุบชุบชับต่อยต่อย ตัวนี้จะเป็นเชิงแบบนักมวยนะครับ จะใช้จังหวะแยบฮุบแยบฮุบแยบฮุบแบบเนี้ยแยบฮุบแบบเนี้ย <laughs> เกัดคอเข้าไปอื้อกัดคอแห่จบแล้ว stage หนึ่งตัวที่สองนะครับ โอ้ เจอกับกระต่ายน้อยนะครับ เนี่ยกับเมียมันน่าจะนะ ในเนื้อเรื่องอ่ะ ผมเห็นอยู่ <laughs> อืม มาสิเจ้ากระต่ายน้อย จับทุ่มก่อน นี่เพื่อเป็นการโกง เตะซ้ำนี่ฟัดฟัดนี่เข่าลอย ไม่น่าใช้ท่าเข่าลอย นี่น่าใช้ท่านี้ช็อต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 อีกทีนี่ เข่าลอยเข้าไปเออ <laughs> ถามว่าหมัดหนักไหมตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเชิงระดับกลางๆมากกว่านะครับ ไม่เบาไม่แรง พอดีพอดี อื้อเคาะไปก่อน หวดด้วยท่านี้ ชับชับชับยุบยุบยุบเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเชิงมวยครับ ปิดด้วยอันติ บัวบานสถานภพอืม perfect ก็จะประมาณนี้นะครับพระเอกยูโกนะครับ ถามว่ามันมีท่าอะไรที่มันแปลกๆไหมมันก็ไม่มีนะที่ผมเล่นเล่นมาก็ที่เห็นคอมเล่นมา ผมเล่นมาก็ประมาณเนี้ยที่คอมใช้นะ จะสิบปงสิบแปดหมัดสิบสี่ตีนไม่มีนะครับ <laughs> สำหรับตัวพระเอก <laughs> แต่คอมโบไม้ตายก็น่าสนใจอยู่นะครับ ชับชับชับต่อยต่อยเย็บเย็บไปเย็บไปตัวนี้เห็นไหมอืมส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะ ในระดับหนึ่งตัวพระเอก ชืบดูผมเล่นก็รู้ นี่เห็นไหมอืมนี่ไอ้กิ้งก่าบัวบาสถานภพวุดปุ้มเรียบร้อยครับ แตก อืม จับทุ่มเลยไหมเนี่ย ต่อยต่อยแยบ นี่เป็นไงอึฟอืมแต่ถ้าสกัดขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่นะเอาไว้หลอกล่อ แต่มันผมชอบท่าสายฟ้าที่มันพุ่งเข้าหาอีกฝ่ายอ่ะเนี่ยท่าเนี้ยผมชอบ เพราะมันการพุ่งเข้าจังหวะแบบประชิดวงในเลยทำให้ศัตรูนอนไปแบบนั้น <laughs> ไปครับ stage สี่เอาแล้วเริ่มแข็งแล้วนะครับ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แข็งแล้วด้วยผมบอกให้ เจอกับนางแมว มาเลย อีหนู ผมเกลียดมันนะแมวเนี่ย เพราะมันตัวเตี้ย เนี่ยดูมัน เนี่ยเห็นไหมก็มันจะรำแต่ขา โอ้ย ดีลูกหลัง อื้อยกไปที เตะซ้ำ เป็นไง ชิบชับชับ เออสายฟ้าหลอก โอ้ยหันหลังให้มันโอ้น่าจะพลาดนะครับตอนนี้ โอ้ น่าจะแพ้ละ นี่แห่ไปที ชับชับชับต่อยโอ้ ดีนี่สวนขึ้นมาอันติเหรอน้องหึอันติเหรอน้องหึหึ โอ้ย โอ้โห แห่อีกหนึ่งที นี่ขวนหน้าเวทีนี่นี่เล่นจังหวะหน่อย อืม กัดไปที่นมเลยครับนี่เป็นไง <laughs> ยกซด เตะซ้ำไม่โดนชับชับต่อยต่อยชึบชึบชับชับชับนี่นี่นี่ชับปักปักพัวโอ้โหไม่ติด กันดีอย่างนั้นนะมึงอุ้ยอันติวืดโอเคครับลุกขึ้นมาด้วยท่า ม้วนหน้าไปที จบครับ stage ห้าเจอกับใครเอ่ยโอชีนานะครับเสือชีต้านะครับตัวนี้ ไม่ขนามือหรอก แต่ระดับห้าก็ไม่แน่ มาครับ จับใส่ท่าก่อนเตะซ้ำนี่เทคนิคยูโกฟับฟับฟับชบชับยูฮุ ชึบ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 กันกัน นี่นี่เป็นไง นี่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 โอ้โหแม่งต่อยกันมาแรงจัด แข่งข้อต้องแปลงร่างแล้วหาทางสกัดกั้นอือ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 โอ้ย กันดีจังวะ ได้ได้เดี๋ยวเล่นแบบ รัดกุมหน่อยแล้วชับชับต่อยชับชับชับอืมชึบชึบถอยมานิดนึงชึบถอยมาสไลด์กลับนี่ต่อยต่อยต่อยนี่กินเข้าไป <laughs> ใช้สตินิดนึงนะครับ ถ้าเข้าไปมั่วๆนี่โดนสวนตายได้เลยแม่งหมัดหนักพอกาวโดแม่งอะพ่อมันอะ นี่ชึบชึบต่อยด้วยคอมโบ เฮ้ยโอ้โห ไม่เลวท่านั้นอะอื้ออื้อ โอ้ย เฮ้ยติดมุมโอ้โห เล่นกูตอนติดมุมโอ้โห ขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ ถ้ายูโกมันไม่มีค่อยท่าตัดกระบวนท่าอีกฝ่ายนะ จังหวะต้องใช้จังหวะต่อยจังหวะเตะอย่างเดียว อืมเขาก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้อื้ออื้อนี่นี่ชอบชอบชอบอืม ชอบเตะชับชับชับอืมอือ perfect <laughs> ต้องเล่นแบบมีสติครับ อยากไปถึงเฉินรองชนะเฉินรองต้องมีสตินะครับ อืมเจอกับเจนนี่ stage หกนะครับเจนนี่ stage หกก็เก่งอยู่นะครับแต่ว่าผมมองว่าธรรมดาอยู่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น สำหรับมือใหม่อะตึงอื้ออื้อ ชึบ ชึบ อืม มา ท่าหันหลังมันเยอะ ผมมาชอบเลย อย่างเงี้ย นี่ไง ซัดไปที อันติก็หลบง่ายง่าย อื้อ กันเก่งจังวะ <laughs> จะกันไปถึงไหน ฮึ โอ้ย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  พอแล้ว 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 ใช้เตะบ้าง พอยัง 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 อื้อ อื้อ กันกูทุกดอก นี่ กันได้ไหม อย่างเงี้ย หึ สไลด์ไปที โอ้โห จะปิดเกม อื้อ โอ้ย ให้กูปิดเกมเฮ้อ โอ้ย จิ้มไม่โดนอีก นี่ไง ลุกมาก็ได้ <laughs> อืม อย่างงี้ต้องจับใส่ท่าดีไหมเนี่ย อื้อ เอ้า ด้านหลังเฉย โอ้โห นี่กัดนมเลยครับ เรียบร้อย หันก็มาเตะซ้ำ โอ้โห คือไง โดนไปแค่นี้มันก็จะตายแล้วอะ <laughs> เฮ้ย ใจเย็น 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 อ้าว เสร็จดิ นี่แน่ ปาก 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 คอมโบครบชุด เซตยอ เข่าลอย <laughs> เรียบร้อย มา stage เจ็ด อือหือ นี่แหละ ตัวที่ผมไม่อยากเจอที่สุด แม่งตึงจริง ผมบอกเลย ลอง stage เจ็ดเนี่ย คือเป็นอะไรที่แบบสุดจัด ผมบอกเลย ถ้าแพ้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอัดสด อื้อ เนี่ยดูแม่ง ดูแม่งออกลายซ่า สกูบี้ไอ อื้อ ตึกตึกตึก ปุ๊บ อืม ชิบชับชับ ชิบชับ ชุดชะ ชุดชะ อืม นี่ไปล่างโชว์ โอ้โห โอ้ย กัดสกัดขา นี่ นี่ เดี๋ยวมัน ulti มาสกัดขานะครับ ไม่ก็จับใส่ท่านะ จะหยุด ulti มันได้ เอ้ย เสยไปที เตะซ้ำ อืม หันก็มาต่อย สวยก็ออกท่าผิด โอ้ย ยังแก้ได้ แก้ได้ โอ้ย แก้ไม่ได้ กลับร่างเดิม อืม เหวี่ยงไปก่อน เตะไปอีกทีนึง ปากปาก โชว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย แพ้ได้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เนี่ยผมโคตรเกลียดเลย ลอง stage เจ็ดอะ แม่งแข็งจริงๆ แม่งอย่างตึง ผมบอกเลย เออ เราต้องจับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน อืม แล้วยิ่งเป็นมวยแบบนี้ด้วยผมอะ ท่าสกัดขาก็น้อย อื้อ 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 โอ้โห โดนเซตยออันติเต็มๆ เฮ้ย อุ้ย อื้อหือ คือมันไว มวยมวยจีนมันไวมาก ยิ่งเป็นรองด้วย stage เจ็ด แต่ก็ไม่ขนาดมือ อื้อหือ อื้อ โอ้โห ควรกลับ ควรกลับ เสียว เสียว อืม เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น นี่อดีตลูกหลังไปที <laughs> โอ้ หายใจไม่ทันนะครับ ตึงจริง ผมบอกเลย นี่ขัดเข้าไปที่นม กระชากขึ้นไป หันก็มาเตะซ้ำ เอาไม่ติด นี่ไง อุ้ย ถอย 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 นี่แน่แห่ไปที ต่อย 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 ชึบ ชับ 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 เตะ ชับ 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 ต่อย ชับ หันก็มาเตะ ชับ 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 นี่ นี่ หยุดกระบวนท่า ทึบ ปัก ปัก เรียบร้อย โอ้ อย่างนี้ชนะแล้ว อืม สไลด์ขาไปที น่าจะจบแล้ว ไปถึงตัวสุดท้ายที่บอสเรานะครับ ยังไม่แพ้ก็จะไปเจอเฉินรองต่อ เจอกับกาโดนะครับ พระเอกกับบอสมาเจอกัน แบบนี้น่าสนุกสิ เฮ้ยอะไรอะไรปัดตีนนะปัดฝุ่นนะ <laughs> รองเท้ามึงเปื้อนนะนี่กูเตะให้ ต่อยชับ อืมอืมอืมอย่าใช้สายฟ้าแทรกกับพี่น้อง เออพี่ก็แทรกกลับไง <laughs> นี่ไง เฮ้ยโอ้โหมันจะ perfect ตรงไหนนะ สงสัยต้องปักปัก อือหือมันจะต่อ combo นะ คิดว่ามันกันได้สุดไม่กันไม่สุด โอเคใช้ต่อครับกัดไปที่นมครับ กระชากขึ้นไป หันก็มาเตะอืมต่อยต่อยต่อยชับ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 ต่อยต่อยต่อยชับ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 อืมโดดออกมาสไลด์หนอน <laughs> ไม่ตั้งตัวกัดนม เฮือ หันก็มาเตะปัก อืมตายจะโดนอนันติกูนี่ <laughs> ใครให้ลุกอย่างนั้น <laughs> Perfect boss มาครับตัวสุดท้าย challenge เรากำลังจะทำสำเร็จแล้วอย่าแพ้ตัวนี้ กูเงือดเอยเกียรติที่หายหมัดแดงเนี่ย มา อืมอุ้ยสับใส่ท่าไม่ได้อุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นครับพี่เฉินรองนี่ไงเอาหันหลังอย่างเงี้ยเสร็จดิอุ้ยแปลงร่างก่อน อืมชับชับนี่นี่กระบวนท่าไม้ตายรับ จิ้มทะลวงยังไง นี่นี่อยู่นี่ เออแห่ไปที ช็อตหลอกอุ้ยขนาดหยุดแล้วน่ะแต่แม่งสกัดขา ใจเย็นใจเย็นอย่าเดาะอย่าเดาะขอร้องอย่าเดาะอย่าเดาะเดี๋ยวกูตาย <laughs> เดาะไปเดาะมาเดี๋ยวกูแตก กัดนมไปก่อนครับกระชากขึ้นไป หันก็มาเตะสูตรเดิมอ้าวอย่างนี้ก็ ซอยยับดิ ใจเย็นใจเย็นปึ๊บกันกันกัน ชึบปึ๊บหลบมาขวนกลับเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้อันติโง่ครับจังหวะนี้ <laughs> ต่อยซ้ำ เฮ้ยใจเย็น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 กันกันชึบชับกันได้สวนกลับต่อยต่อยชุดชุดชะเรียบร้อยครับเฉินรองก็เฉินรองสิ พี่พระเอกของเรื่องคาเฟนิเฟดิโกโฟวิวพูดเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> เคจบแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้โอ้โหสั้นๆง่ายๆเฮ้ยผมว่าจบไวมากอยู่นะรู้สึกว่ามันไวนะ เดี๋ยวดูสถิติก่อนนะว่าจะจบไวกว่ากาโดตัวที่แล้วหรือเปล่า กาโดตัวที่แล้วหกนาทีนะหกนาทีกว่าเดี๋ยวดูยูโกเรานะครับเดี๋ยวตัดไปเลย โอ้โห ได้ที่สองนะครับจบที่หกนาทีสี่สิบห้าครับกาโดไปจบนาทีที่สามสิบเจ็ดได้ที่หนึ่งไปกาโดโอ้โหยังล้มกาโดไม่ได้นะครับตอนนี้โอเคครับผมผมแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนครับ